เกิดขึ้นจริงครับคุณผู้ชมครับฝรั่งขยี้ตา ครับกับผลงานของควีนบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ ครับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราในการ แข่งขันลีกยุโรปในฝรั่งเศสที่บอกได้เลย ครับว่าตอนนี้กำลังกลายเป็นกระแส Talk of the Town เลยทีเดียว โดยเฉพาะความไร้ทีม ทานของต้นสังกัดเธอ W ดิฟนองซี่ครับลงสนาม 3 นัดชนะ 3 เกมไม่เสียสักเซตขึ้นไปเป็นจ่า ฝูงเป็นไปได้ยังไงเกิดอะไรขึ้นพิมพิชยา หรือควีนบีมถูกพูดถึงอย่างไรเดี๋ยวมาเล่า แล้วมาขยายให้ฟังครับพร้อมทั้งมาสรุป สถานการณ์ของออมสินศศิภาพรจันทวิสูตร ครับในสถานการณ์ลีกรองของตุรกีกับสโมสร เดนิสลีเป็นยังไงบ้างมาดูกันครับพร้อม ทั้งมาอัปเดตสถานการณ์ของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยในการแข่งขันเอเชียน ยุทธลีก 2025 ที่กรุงบาเรนนะครับล่าสุด โปรแกรมคลอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแข่งวัน ไหนแข่งเมื่อไหร่ลุ้นเหรียญวันไหนมาติดตามกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบ คอทอเอ็นสไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลย นะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปเคเทน ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะ ครับเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าต้องขยี้ตาของจริงนะครับใคร ที่ได้ติดตามฟอร์มของควีนบีมพิมพิชยาครับกระนะครับไม่ทำให้คนไทยนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้ต้นสังกัดอย่างวงนองซี เนี่ยต้องผิดหวังจริงๆหลังจากอัปเดตล่าสุดครับตัวของควีนบีมมีส่วนร่วมสำคัญใน การนำต้นสังกัดนะครับเปิดบ้านเอาชนะทีม อย่างซามาเย่ไปถึง 3-0 ครับเกมดังกล่าว ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างนะครับเพราะว่าเป็น เกมที่นองซี่ยังคงรักษาฟอร์มในช่วงออก สตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวและโดย เฉพาะอย่างยิ่งครับฟอร์มของควีนบีมพิมพิทยากุกรัมครับล่าสุดเนี่ยนะครับเกมนัด ล่าสุดนะทำแต้มไปถึง12แต้มนะครับตกไป10บล็อกไป1แล้วก็เสิร์ฟเอสไป1ลูกนะครับ ความสำเร็จในการโจมตีของควีนบีมเนี่ย เฉลี่ยอยู่ที่ 43% ถือว่าสูงมากๆนะครับ แล้วก็กลายเป็นเบื้องหลังสำคัญที่ทำให้วง เดินนองซี่ครับยังคงแข็งแกร่งและยังคงไร้ เทียมทานครับหลังจากลงแข่งขันใน วอลเลย์บอลลีกหญิงของฝรั่งเศส3เกมกลาย เป็นทีมเดียวแล้วนะครับที่ขึ้นมาเป็นจ่า ฝูงแบบเดี่ยวๆคือตอนนี้ในลีกฝรั่งเศสมี ทีมที่คว้าชัยชนะ3นัดติดเหลืออยู่เพียง แค่3ทีมเท่านั้นแต่ทีมที่ยังไม่เสียเซต เลยใน3เกมก็คือต้นสังกัดของควีนบีม ครับฟนองซี่นี่เรียกได้ว่าทำให้ชาว ฝรั่งเศสต้องขยี้ตาเลยนะครับเพราะว่า โอ้โหเสริมนักกีฬาจากประเทศไทยแล้วดีขึ้น ขนาดนี้เลยหรือนะครับซึ่งแน่นอนอันนี้นะ ครับไม่ได้พูดเกินความเป็นจริงครับเพราะ ว่าเอาตรงๆด้วยการเสริมนักกีฬาเข้ามาด้วย นะครับหลายคนก็มีฝีมือดีนะครับเข้ามายก ระดับทีมได้เยอะนะครับแต่สาวไทยที่มีส่วน สูงเฉลี่ยอยู่ที่180เซนติเมตรเนี่ยสร้างผลงาน แต่ตาฝรั่งจริงหรือไม่อันนี้ก็ต้องย้ำกัน นะครับเพราะว่าไล่เรียงตั้งแต่นัดแรกที่ ควีนบีมเนี่ยประเดิมสนามให้กับวองนิฟ นองซี่นะครับก็สร้างผลงานระดับปรากฏการณ์ นอทำไป17แต้มนะครับค่าเฉลี่ยในการโจมตี 48% ประเดิม MVP นะครับเกมแรกเนี่ยทีม ควีนบีมเอาชนะเบสเย 3-0 ตอนนั้นก็คิด ว่าให้โมมันอาจจะแบบแรงต้นหรือเปล่าแต่ พอเข้าสู่เกมนัดที่2ครับบวงเดินนองซี่ เนี่ยบุกไปเยือนเลคานสนักครับไปเยือนนะก็ ยังแรงนะครับยังหยุดไม่อยู่ตัวควีนบีมใน เกมนัดที่2เนี่ยนะครับยังคงมาตรฐานของ เธอนะทำ12แต้มนะครับแล้วก็โอค่า เฉลี่ยการโจมตีสูง 50% น่าหายากนะต่อเกม นั้นแล้วก็เป็นเกมที่บองเดิร์กบุกไปชนะนัดแรก ของฤดูกาลการด้วยนะครับเป็นเกมเยือนแล้ว ก็นัดล่าสุดอย่างที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟัง เกมที่ต้องบอกว่ายืนยันการันตีแหละนะครับ ว่าสาวไทยเราของแท้ก็คือเกมที่วองนองซี่ เปิดบ้านถล่มซามิเย่ไป 3-0 นะครับทำให้ณปัจจุบันเนี่ยนะครับควีนบีมทำแต้มรวม3เกมเนี่ยนะครับอยู่ที่41แต้มนะครับแล้ว ก็กลายเป็นนักกีฬาที่ทำแต้มนะครับติดอยู่ ในท็อป 10 ของการแข่งขันคืออย่างที่บอกว่าทีมของควีนเล่ม3เซตไงมันก็เลยยังบอก ไม่ได้ว่าเฮ้ย41แต้มเนี่ยไม่เยอะแล้วก็ ไม่มากเกินไปคือท็อปสกหอราฮาเล่น12เซตไงบางทีมตียาวแต่อย่างที่บอกว่า ประสิทธิภาพเกมรุกของควีนบีมเนี่ยมันชัดเจนแล้วมันชัดแจ้งมากครับไม่แปลกเลยที่ กระแสน้ำฝรั่งเศสตอนนี้นะครับจะเป็นปลื้ม สุดๆนะครับที่สาวไทยของเราเข้ามาช่วยยก ระดับทีมให้แข็งแกร่งขนาดนี้นะครับรวมไป ถึงกระแสตอบรับดีพอควีนบีมไปเล่นในลีก ฝรั่งเศสเนี่ยก็มี FC จากประเทศไทยนะครับ ไปติดตามไปเชียร์ทำให้กระแสของสาวไทยดี วันดีคืนนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ น่าสนใจช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลผมติดตามหลาย ลีกนะไม่ว่าจะเป็นในลีกของสหรัฐนะครับกับ รายการพิเศษอย่าง AU Pro หรือ SV League รวมไป ถึงโควีลีกต้องยอมรับว่าเซอร์ไพรส์มากว่า นักกีฬาสาวไทยของเราในลีกยุโรปโดยเฉพาะ ลีกฝรั่งเศสที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่า ไรเนี่ยกลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้างมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุย กันหน่อยนะครับไหนๆก็พูดถึงควีนบีมล่ะ ครับมาอัปเดตสถานการณ์ของออมสินศศิภาพร จันทวิสูตรในลีกรองของตุรกีกันหน่อยนะ ครับล่าสุดเพิ่งลงสนามนัดที่ 4 ในลีกนะ ครับโดยเป็นเกมที่เดนิลียะเปิดบ้านเจอกับ บอสรูมสปอซึ่งผลปรากฏว่ากลายเป็นว่า ทีมของออมสินครับเป็นฝ่ายแพ้ให้กับบอสดูมสปอไป 2-3 นะสู้กันถึง 5 เซตเลยทีเดียว นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเดนิสลีก็ทำสถิติลงสนาม 4 นัดนะครับชนะ 2 แพ้ 2 มี 7 แต้มนะครับตัวของออมสินเองก็ได้รับโอกาส ให้ลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับก็มาดูกัน แบบยาวๆแล้วกันนะครับสำหรับสาวไทยของเรา ในลีกยุโรปนะครับที่มีให้ได้ติดตามกันทุก สัปดาห์อยู่แล้วนั่นเองนะครับมาปิดท้าย กันที่อัปเดตล่าสุดกันหน่อยครับหลังจาก ที่มีหลายคนโหติดตามกันเยอะมากสำหรับทีม วอลเลย์บอลหญิงไทยในการแข่งขันเซนเยลีก 2025 ที่บาเรนนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ โอ้โหน้องสาวไทยของเราครับคว้าแชมป์ กลุ่มดีชนะ2เกมรวดตบเกาหลีกระทืบ ฟิลิปปินส์นะครับขึ้นมาเป็นอันดับที่1ของกลุ่มแล้วก็ทะลุเข้าไปสู่รอบ8แล้วนะ ครับโดยทีมชุดนี้ก็มีผู้เล่นหลักๆที่แฟน วอลเลย์บอลคุ้นเคยนะครับก็ยังมีสุภาวดี พันวิไลวิรุธสิงห์วันผาไทยสงฆ์ นะครับณัฐิกวัฒน์สาหรือสสิเจนตนะครับ รวมไปถึงสิริกาใจดีนะครับอยู่ในทีมชุด นี้ด้วยล่าสุดมีการคลอดโปรแกรมรอบ8ทีม ออกมาแล้วนะครับโดยในรอบ8เนี่ยตอนนี้ เขาแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่ม F ก็จะมีไทยจีน ฮ่องกงแล้วก็ฟิลิปปินส์อีกกลุ่มคือกลุ่ม E ก็จะมีอิหร่านกาตาร์ไต้หวันแล้วก็ อินโดนีเซียโดยโปรแกรมของสาวไทยของเรานัด แรกจะลงแข่งขันในวันที่ 23 ตุลาคมครับ เวลา 23 นาฬิกาไทยเราจะเจอกับฮ่องกงนะครับ จากนั้นเนี่ยวันที่ 24 ตุลาคมจะเป็น รอบ 8 นัดที่ 2 นะครับเจอกับจีนในเวลา 23 นาฬิกาเช่นกันจากนั้นในวันที่ 26 ตุลาคมครับจะเป็นการแข่งขันรอบ 8 ทีมคือ ในรอบ 2 เนี่ยนะครับรอบ 8 ที่เป็นรอบ 2 เนี่ยเขาจะแข่งกันก่อนเพื่อจัดอันดับพอ จัดเสร็จก็จะมาแข่งรอบ 8 เพื่อจะไปลงแข่งขันต่อเนื่องนะครับในวันที่ 27 ตุลาคม แล้วก็ 29 ตุลาคมนี้ต่อไปนั่นเองนะครับผม มีโปรแกรมของทีมชายมาฝากด้วยนะครับชายไทย ของเราเนี่ยก็เข้าสู่รอบ 2 เช่นกันซึ่งก็ จะแข่งขันในวันที่ 23 นะครับ 20:30 น.วินที ไทยเจออิหร่าน แล้วก็ 24 ตุลาคมนะครับ 20:30 น.ไทยเจอ กับจีนทุกเกมนี่ติดตามได้นะครับทาง YouTube ของ Stadium TH ที่ตอนนี้นอก เหนือจากกีฬาวอลเลย์บอลก็มีหลากหลายกีฬา มากๆให้ได้รับชมในเอียนยกเกม 2025 นั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดต วอลเลย์บอลประจำคลิปคอทอตัวนี้นะครับคุณ ผู้ชมที่ชอบคอทอสไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคเทนตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์ หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ